ก็สวัสดีครับ วันนี้พี่จะมาสอนเติมเงิน WarZ Server 5G นะ เนี่ยขั้นแรกน้องเข้ามาที่เติมเงินนะ จะมีด้วยเติมเงินด้วยธนาคารนะเดี๋ยวพี่จะสอนเติมด้วยธนาคารก่อนนะ น้องก็เข้าไปปุ๊บ เนี่ยน้องก็สแกนได้เลยนะ แล้วก็ชื่อบัญชีให้ตรง แล้วก็ใส่จำนวนปุ๊บ น้องเติมเสร็จแล้วใช่ไหมปุ๊บ น้องก็เลือก สมมติน้องเติม25ใช่ไหมเนี่ย น้องก็ใส่ปุ๊บ ปุ๊บพี่เติมแล้วนะ เนี่ยพี่ก็จะใส่เวลานะ เห็นปะเวลาวันที่อะไรเงี้ยใส่ให้ตรงนะ ต้องใส่ให้ตรงนะ ห้ามโอนมาแบบมีเศษนะ มันจะเติมไม่เข้านะ ปึ๊บ เห็นไหมก็ใส่เวลาปึ๊บ เห็นไหมปึ๊บ แล้วน้องก็กดแจ้งโอนเงินนะปึ๊บ เนี่ยน้องก็เติมเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้พี่จะมาสอนเติม TrueMoney Wallet นะ เนี่ยส่งซองของขวัญเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมที่พี่เนี่ยทำเนี่ย เห็นไหมน้องเห็นไหมกรอกจำนวนเงินที่ต้องการใส่ซอง เนี่ยพี่จะเติม50นะ เนี่ย แล้วก็คนที่จะจำนวนคนที่รับซอง1คนนะ เนี่ยกรอกตรงเนี้ย1ปึ๊บ แล้วก็เข้ามาที่สร้างซองปึ๊บ เนี่ยเห็นไหมน้องก็จะได้สร้างซองละ แล้วน้องก็กดยืนยัน เนี่ยเดี๋ยวน้องกดยืนยันนะ กดปึ๊บเนี่ยน้องก็จะได้ลิงก์เนี่ย น้องก็แค่กดคัดลอกลิงก์ปึ๊บ อันนี้นะเวลาน้องได้ลิงก์แล้วนะ น้องก็เข้ามาที่เติมเงินนะ แล้วก็เติมเงินด้วย TrueMoney Wallet นะ ที่น้องส่งอั่งเปาเมื่อกี้ น้องก็เอาลิงก์เมื่อกี้ที่น้องคัดลอกมามาวางตรงนี้นะ แล้วก็กดยืนยัน เนี่ยน้องก็จะได้รับ ขอบคุณครับ